ก็สวัสดีครับ ก็ตามแนวทางต่อนะครับ งวด 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็จะมีแนวทาง หวยธกส หวยออมสินและ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ สวัสดีครับ